คลิปนี้ คลิปนี้ฟังไว้เป็นกรณีศึกษานะคะ ไม่ดราม่า ถือว่าเป็นการมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ ในการที่พี่ตี๋ไปติดต่องานราชการ แล้วก็เจอเรื่องที่ตื่นเต้น มันจะ มันจะตื่นเต้นยังไง ไปฟังกันค่ะ <laughs> คือถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นพี่ตี๋เนาะเขาเขาบอกว่าเอ่อให้ไปนั่งรอ เราก็ไปนั่งรอ อ่ะคุณยื่นแบบนี้อ่ะแบบนี้นะคะ คือเป็นคนที่ไม่ไม่อยากมีปัญหาอะไรกับใครนะคะ เพราะว่าเวลามีปัญหาแล้วมันไม่สบายใจมันรู้สึกยังไงไม่รู้อะค่ะ ฟังไว้เป็นประสบการณ์นะคะสำหรับในคลิปนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เวลาเราไปติดต่องานราชการที่ประเทศฝรั่งเศส เน้นย้ำนะคะว่าที่ประเทศฝรั่งเศส เพราะว่าตอนนี้พี่ตี๋อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ แล้วมีประสบการณ์สดสดร้อนๆนะคะ ในการไปติดต่องานราชการ ที่นี่เขาก็เรียกว่า Préfecture ค่ะ ก็จะเป็นสถานที่ราชการสำหรับชาวต่างชาติ เมื่อเวลาเรามาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราจะต้องไปรายงานตัวนะคะว่าเรามาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะ เรามาถึงประเทศฝรั่งเศสแล้ว เราจะอยู่ในช่วงระยะเวลาเท่านี้เท่านี้เท่านี้เหมือนเป็นการรายงานตัวนะคะ แล้วทุกครั้งที่เวลาพี่ตี๋ติดต่อกับหน่วยงานนี้ มันก็รู้สึกว่ามันยุ่งยากซับซ้อนประมาณหนึ่งนะคะ มันจะมีแบบมันจะต้องติดติดขัดขัดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ยกตัวอย่างอย่างแรกๆ ช่วงปีแรกๆอ่ะอ่ะไปรายงานตัว พอกลับไปเมืองไทยมารายงานตัวอีก แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับนะคะ จนเมื่อกลับไปเมืองไทยอีก พอจะทำวีซ่ามาที่ประเทศฝรั่งเศส ทางสถานทูตฝรั่งเศสที่เมืองไทยเขาก็ถามว่าทำไมถึงไม่ไปรายงานตัวอ่าเราก็บอกว่าก็เพราะว่าเราได้ติดต่อทาง Préfecture เนี่ยนะคะพี่ตี๋เรียก Préfecture ก็แล้วกันเนาะ Préfecture ออกเสียงยากหน่อยนะคะ Préfecture ติดต่อไปแล้วแต่ไม่ได้รับการติดต่อกลับอ่ะปัญหาอย่างหนึ่งนะคะก็คือว่าเวลาเราโทรไปก็จะไม่มีคนรับ ต้องติดต่อทางอีเมลเท่านั้น แต่พอติดต่อไปทางอีเมลแล้ว บางทีก็มันเหมือนแบบมันไม่มีความหวังอะค่ะ เอ๊ะเมื่อไหร่จะตอบกลับมานะ แล้วเราจะต้องทำยังไงต่อแบบนี้ค่ะ คือมันไม่ real time มันไม่มีการ มันไม่มีการแบบ บอก วันชัดเจนแน่นอน อันนี้ก็คือปัญหาที่พี่ตี๋เจอนะคะ ไม่รู้ว่า คุณที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเจอปัญหาอะไรบ้าง ลองบอกคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ ให้ พี่ตี๋ได้ รู้บ้างนะคะ เผื่อ คนที่เข้ามาดูจะได้มีประสบการณ์นะคะ ในการติดต่องานราชการ คราวนี้พี่ตี๋ก็เขียนชื่อคลิปว่า นัดแล้วนัด นัดไม่เป็นตามนัดนะคะ นัดไม่เป็นไปตามนัด ขอวีน ขอ complain นิดหนึ่งนะคะ ขอ complain กลางสถานที่ราชการ <laughs> สถานที่ทำการนะคะ คือเรื่องก็มีอยู่ว่า พี่ตี๋ไป รายงานตัวละนะคะ ครั้งแรก พี่ตี๋ไปรายงานตัว แล้วทีนี้ใน ในบัตรอ่ะ มันมีอายุถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ พอ คือวันวันแรกที่พี่ตี๋ไป ยื่นรายงานตัวก็คือวันที่หนึ่ง หนึ่งเมษายนปีสองพันยี่สิบเอ็ด พี่ตี๋ไปยื่นรายงานตัวนะคะ เพื่อขอ carte de séjour เมื่อยื่นเสร็จ ก็มาดูปรากฏว่าอายุ ที่มันเป็น ใบแทนนะคะ ใบแทน carte de séjour เนี่ยมีระยะเวลาหกเดือนก็คือ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา เขาก็จะเขียนว่าหมดอายุ สามสิบ กันยายนนะคะ พอหมดปุ๊บ เราก็รอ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 นะคะว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะให้ไปรายงานตัว เพราะว่า บัตรมันก็ใกล้จะหมดอายุแล้วนะคะ ปรากฏว่าพอเข้าเดือนกันยา ก็ได้รับอีเมลนะคะ ซึ่งอีเมล ที่พี่ตี๋ลงทะเบียนจะเป็นอีเมลของคุณสามี เขาก็ส่งเข้ามาประมาณต้นเดือนกันยา เขาก็บอกว่า ในอีเมลนะคะ อีเมล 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 อีเมลบอกว่านะคะ Rendez-vous en préfecture le vingt-neuf septembre deux mille vingt et un à dix heures trente นะคะ แล้วก็บอกว่าให้เอารูปมาด้วยหนึ่งใบนะคะ une photo d'identité นะคะ เราได้รับอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปถ่ายรูปค่ะ แล้วก็อ๋อเรามีนัดวันที่ ยี่สิบเก้า นะ ยี่สิบเก้า กันยา เวลา สิบโมงครึ่ง เอาละได้รับอีเมลแล้วนะคะ ได้รับอีเมล เตรียมตัว เมื่อถึงวันนัดนะคะ เอาละ ประเด็นมาถึงตั้งแต่เริ่มเข้าไปในที่ทำการเลยนะคะ ก็คือว่าเราเข้าไปแล้วเราก็บอกเขานะคะว่ามีนัดวันนี้ เขาก็ถามว่าชื่ออะไรพี่ตี๋ก็บอกว่าบอกชื่อไปนะคะ ปรากฏว่าไม่ไม่มีไม่มีชื่อพี่ตี๋อยู่อ่ะทำไมเป็นแบบนี้นะคะ พี่ตี๋ไปที่ทำการมีนัดสิบโมงครึ่งใช่ไหมคะ พี่ตี๋ไปถึงก่อนก่อนสิบโมงด้วยซ้ำนะคะ ประมาณเก้าโมงสี่สิบห้าแบบเนี้ย ก็ไปรายงานตัว ปรากฏว่าไม่มีชื่อใน list อ่ะไม่มีชื่อใน list ทำยังไง เขาก็บอกว่าให้รอ ให้รอนะคะอ่ะพี่ตี๋ก็นึกในใจนะคะอ่ะรอโอเครออ่ะก่อนก่อนนั้นก่อนนั้น เขาบอกว่าไม่มีรายชื่ออ่ะไม่มีรายชื่อแล้วทำยังไงก็คุณส่งอีเมลมาบอกว่าให้มารายงานตัว แต่ไม่มีรายชื่อ เขาบอกว่าไหนขอดูเมลหน่อยนะคะอ่ะคุณสามีก็ค้นหานะคะตึ๊ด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 อ่ะอยู่นี่เขาก็บอกว่าอ๋อเหรอเหมือนหน้าแตกไปนิดนึงนะคะอ๋อเหรองั้นนั่งรออ่ะพี่ตี๋ก็ไปนั่งรอแป๊บนึงแล้วก็มาคิดในใจอ่ะแล้วเขาจะรู้ได้ไงนะคะว่าเราเรารอเขาก็บอกว่าอ่ะตอนตอนที่ตี๋คิดในใจคุณสามีเอาละไปแล้วนะคะไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าให้รอแล้วยังไงรอรอนานไหมรอถึงเมื่อไหร่แล้วจะรู้ได้ไงว่าถึงคิวของเรานะคะก็คุยกันแบบคือพี่ตี๋ไม่ไม่ไม่เป๊ะเรื่องภาษาพี่ตี๋ไม่รู้นะคะว่าเขาคุยอะไรกันอะแบบค่อนข้างแบบซีเรียสอะจริงจังนะคะเขาก็คุยแล้วก็บอกว่าเหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือน complain กันอะคุณเหมือนมาว่าคุณทำงานยังไงอะทำไมถึงตกหล่นแล้วนัดเรามาเราไม่ใช่อยู่บ้านอยู่เราบ้านเราไม่ได้อยู่ข้างบ้านอยู่ตรงสำนักงานนี่นะอะไรเงี้ยเราก็ต้องเดินทางมานะคะเราก็ต้องมีการเตรียมตัววางแผนเรื่องนัดมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะอ่ะก็คุยกันเขาบอกว่ารอรอแค่นี้แหละนะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ก็โทรไปเหมือนเหมือนโทรไปที่แผนก ที่ทำการนัดหมายนะคะอ่ะ เราก็นั่งรอนะคะ คนก็เยอะเหมือนกันนะคะคนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแบบ ค่อนข้างจะคึกคัก เราก็นั่งรอนะคะ พี่ตี๋สังเกตอาการของคุณสามีละไม่ค่อย ไม่ค่อยพอใจนะคะ <laughs> ก็นั่งรออ่ะเรามีนัดสิบโมงครึ่งนะคะปรากฏว่าคนที่มาหลังๆเราอ่ะ เขาก็เริ่มเพราะว่าเขาได้หมายเลขไงฮะเขาก็เรียกไปตามหมายเลขมันเหมือนกับว่า เรามา เรามาตามคิวแถมไม่พอเรามาก่อนเวลาด้วยซ้ำแต่ทำไมคนที่มาทีหลังเราอ่ะถึง ได้รับ รับเรื่องดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วพี่ตีนั่งรอ อ่ะสิบโมงครึ่งน่าจะถึงคิวเราแล้วเนาะปรากฏว่า สิบโมง สี่สิบ สิบโมงสี่สิบห้า จะสิบเอ็ดโมงแล้วอะค่ะ คุณสามีก็เดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ถามว่า ทำไม คนที่มาที่หลัง ถึงข้ามคิวเราไป เหมือนกับว่า เอ๊ะเราไม่มีตัวตนนะคะคุณนัดเรามาแต่ทำไมเพิกเฉยแบบนี้ ก็ พูดคุยกันไปนะคะพูดคุยกันไปแบบ จริงจังอะแต่ แต่ไม่ไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์นะคะเราพูด เสียงดังนิดนึงนะคะ กลางที่ทำการนะคะ อ่ะทำไมคุณถึงทำแบบนี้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 อ่ะพูดคุยอันนี้เป็นที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะเขาก็เลยแบบ ใช้หลักการและเหตุผลในการ แสดงความคิดเห็นตามที่ประเทศฝรั่งเศสเขามีนโยบายนะคะก็คือเลือกเสรีภาพความเสมอภาคนะคะ ภราดรภาคแบบนี้ค่ะ ตรงเคาน์เตอร์ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็รอ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วอะค่ะ สิบเอ็ดโมงสิบห้านะคะ แล้วก็นั่งรอ จน มันเหมือนกับว่า จน ผู้ที่มารับการบริการ ไปหมดแล้วอะ <laughs> เจ้าหน้าที่เขาก็เลยอ่ะ เรียกอ่ะเรียกถึงตาเราละปรากฏว่า อ่ะก็เข้าไป เอาละ พอยื่นเอกสารยื่นเรื่อง คุณสามีเหมือน ขาดใจ ไม่แล้วใจนะคะไปแล้วใจนะคะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้อ่ะเขาก็พูดคุยกันโอ้แบบ เจ้าหน้าที่เป็นผู้ชายด้วยนะคะ เขาก็ ให้ ให้การบริการ ตามขั้นตอนของเขาไปนะคะ แล้วเขาก็ พี่ตี๋ไม่รู้ว่าเขาพูดประเด็นอะไรกันนะระหว่างคุณสามีกับเจ้าหน้าที่อ่ะอุ้ย หน้าดำคล้ำเครียดไม่ใช่หน้าดำนะคะ หน้าแดงหูแดงกันเชียวนะคะ ทั้งสองคนอ่ะ เหมือนว่าเออเดี๋ยวผมจะอธิบายให้มันเป็นแบบนี้แบบนี้พี่ตี๋ไม่รู้ว่า เขาคุยประเด็นก่อนหน้านี้หรือเปล่าที่เราเคยมีปัญหากันนะคะว่าเออทำไมไม่ได้รับการตอบกลับไม่ได้รับการติดต่อมันติดปัญหาอะไรนะคะทำไมมันถึงมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ พี่ตี๋ ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะคะที่นี่นะคะก็คือว่าเวลาเราคุยหรือมีปัญหาเราสามารถที่จะ โต้แย้ง พูดคุยได้อย่างจริงใจนะคะว่าเราติดตรงเนี้ยมันมีแบบนี้เขาก็เคลียร์ให้เรานะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยได้รับ เอกสารก็ปรากฏว่านะคะ ก็ยัง ไม่ได้รับการ์ดยังไม่ได้รับ carte de séjour นะคะมันเป็นบัตรใบแทนอีกนะคะ วันหมดอายุก็คือ อีกสามเดือนนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวาสิ้นปีนี้นะคะให้มารายงานตัวอีกทีหรือว่าเรามีปัญหาเยอะมั้ง <laughs> หรือว่าเรามีปัญหากับเขาเยอะเขาก็เลยยังไม่ให้การ์ดอันนี้พี่ตี๋ไม่รู้นะคะ ปรากฏว่าอ่ะพอเราได้ใบนี้ออกมา คุณสามีก็ยังไม่แล้วใจนะคะก็เดินไปที่เคาน์เตอร์ถามว่า คือเหมือนไป complain อะ complain การทำงานของเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ อ่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมคุณถึงให้การบริการแบบนี้นัดเรามาแล้วทำไมถึงเป็นแบบนี้แบบนี้อ่ะก็คุยกันไปปรากฏว่านะคะ หัวหน้าหัวหน้าแผนก เข้ามาพอดีนะคะเหมือนเขาไปข้างนอกนะคะแล้วเขาก็เข้าไปทำธุระข้างนอกเขาก็กลับมาแล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์เขาก็ คุยกับเจ้าหน้าที่อีกคนนะคะข้างหลังมีอะไรเหมือนเหมือนกับว่ามีอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หายไปแล้วก็กลับมาใหม่แล้วก็มาคุยกับคุณสามีคุณสามีก็คุย complain ว่าเราเจอปัญหาแบบนี้แบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้แบบนี้ อ่ะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราสักครู่นะคะเดี๋ยวจะไปอ่ะ หัวหน้าแผนกนี่เป็นผู้หญิงนะคะเขาก็บอกว่า อันนี้พี่ตี๋จับใจความนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่มา อธิบายว่าเรามีปัญหาอะไรเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะเขาก็หายไปแล้วเขาก็ไปตามเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งมาเป็นผู้หญิงนะคะเขาก็เชิญเราสองคนไปที่ โต๊ะทำงานแล้วเขาก็อธิบาย บอกว่าอันนี้มันเป็นมันเป็น มันเป็นระบบเป็นขั้นตอนเป็น วิธีการเป็น แบบนี้ของเขานะคะ เจ้าหน้าที่อธิบายให้ ปึ๊บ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  เรียบร้อยละปุ๊บ ก็ออกมา กลับบ้าน พี่ตี๋ก็ถามคุณสามีว่าที่คุณคุยกันเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลยนะคะฉันไม่เข้าใจว่าฉันไม่เข้าใจนะคะว่ามีปัญหา ฉันไม่เข้าใจนะคะว่ามีปัญหาอะไร คุณสามีก็บอกว่า เธอไม่จำเป็นต้องเข้าใจปัญหาอีบะ <laughs> เขาก็สรุปสั้นๆให้ฟังว่า ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาไม่แคร์เขาไม่สนนะคะว่าคุณมีปัญหาอะไร เขามีหน้าที่ทำตามระบบขั้นตอน ของเขา แบบนี้ <laughs> ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสรุปนะคะตอนนี้พี่ตี๋ก็ได้ได้รับ การ์ดเป็นบัตรแทนนะคะบัตรแทน carte de séjour นะคะบัตรแทน ก็เป็นแผ่นกระดาษ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ได้ได้ใบแทนมาก็มีอายุถึงนะคะวันที่ยี่สิบแปดเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ดก็คือปีนี้ก็เป็นใบแทนแบบเนี้ยค่ะ ครั้งแรกครั้งแรกที่ได้ก็เป็นใบแบบนี้นะคะบัตรแทนแบบนี้เหมือนกัน ครั้งแรกที่พี่ตี๋ขอนะคะวันที่ ครั้งแรกที่พี่ตี๋ไปรายงานตัว วันที่หนึ่งเมษา มีอายุหกเดือนนะคะเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาหกเดือน พอหกเดือนเสร็จปุ๊บพี่ตี๋ก็ไปรายงานตัววันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะคะ พอไปรายงานตัวปุ๊บเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนวันที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ วันที่มีดราม่าเนี่ยค่ะ พี่ตี๋ก็ได้ใบนี้มา ก็มีอายุอีกสามเดือนก็คือ ตุลาพฤศจิกาธันวา เสร็จแล้วนะคะ เขาก็บอกว่า อาจจะรออีกสามเดือนหกเดือน หรือมากกว่านั้นอีวะนะคะ อ่ะก็รอไปค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาพี่ตี๋จะไปไหนนะคะพี่ตี๋ก็ต้อง พี่ตี๋จะไปไหนหรือจะเดินทางพี่ตี๋ก็ต้องเอาใบนี้ไปด้วยนะคะเพราะว่า เพราะว่าวีซ่าพี่ตี๋ไม่มีพี่ตี๋ไม่มีวีซ่า จะเดินกลับเดินทางกลับไทยก็ยังไม่ได้นะคะเพราะว่า กลัวว่าจะมีปัญหาเมื่อเวลา เดินทางจากเมืองไทยมาที่ประเทศฝรั่งเศส เพราะไม่มีวีซ่าอันนี้พี่ตี๋ไม่รู้นะคะยังไม่มั่นใจก็รอดูต่อไป ดังนั้นนะคะคลิปนี้ก็เป็นเหมือนเป็น ประสบการณ์หรือเป็น เขาเรียกว่าเป็น กรณีศึกษาก็แล้วกันนะคะว่าเผื่อท่านใดที่มาติดต่องานกับหน่วยงานราชการที่ประเทศฝรั่งเศสก็ ถ้าเราติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนก็ลองคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ เพราะว่าเขารับฟังเหตุผล เพียงแต่ว่าคนฝรั่งเศสต้องเข้าใจนะคะ เขาจะ over action เวลาคุยอะไรอ่ะ เขาค่อนข้างจะแบบ อย่างอย่างสมมติว่าเราคนไทยส่วนใหญ่เวลาคุยก็ประมาณนี้ใช่ไหมคะ ดีใจเสียใจประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนฝรั่งเศสดีใจหรือเสียใจเขาก็จะนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีประสบการณ์นะคะ ในเรื่องของการติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆที่ประเทศฝรั่งเศส คอมเมนต์บอกพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ พี่ตี๋อยากรู้ค่ะ ที่จริงอ่ะมีตอนที่ไปยื่นเรื่องขอแต่งงานด้วยนะคะ ขอตอนขอแต่งงานก็มีดราม่านิดหนึ่งนะคะ ก็คือว่าตอนนั้นก็คือแบบพูดภาษาฝรั่งเศสยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ แบบเงงงงงะแบบมึนอะพอเขาถามมาแล้วก็พี่ตี๋ไม่รู้เขาก็เหมือนประมาณว่าอะไรเนี่ยจะมาขอแต่งงานแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องอะไรกับฉันนะคะ <laughs> อันนี้คิดไปเองนะคะ เอาละค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะคะ เราค่อยมาคุยกันใหม่สำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บาย